เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2562 นายสหชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพพร้อมด้วยนายวิชาญดาทุมมาปลัดอาวุโสเจ้าที่ปกครองบูรณาการร่วมกับเจ้าที่ตำรวจโรงพักศรีเทพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่กำนันและผู้ใหญ่บ้านร่วมกันตรวจคัดกรองผู้ติดสารเสพติดหมู่ 3 ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพซึ่งในการตรวจคัดกรองผู้เสพยาเสพติดนั้นเป็นไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ระดมให้กวาดล้างปัญหายาเสพติดและรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตลอดจนเป็นการเชิญหน่วยงานข้างเคียงที่เกี่ยวข้องมาร่วมบูรณาการออกปฏิบัติการตั้งจุดตรวจตัดโอกาสในการกระทำความผิดมุ่งเน้นการป้องกันปราบปรามยาเสพติดให้เป็นรูปธรรมและจับกุมผู้กระทำความผิดให้ได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนในพื้นที่